สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Irene EE นะคะ ในวันนี้เราก็จะพาทุกคนมากินครัวซองที่อร่อยที่สุดในอุดรธานี ซึ่งนั่นก็คือร้าน Better Half นั่นเองค่ะ เราเคยมากินครั้งหนึ่งแล้วคือมันดีมาก มันดีแบบเอาเงินเราไปเถอะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีแผนอะไรมากมาย ก็จะรีบๆหน่อยก็ไป เข้าไปในร้านเลยดีกว่า ก็จะเป็นบรรยากาศในร้าน ร้านก็จะ เล็กๆหน่อย กินอะไรดี เอาครัวซองแฮมชีสกับครัวซองธรรมดาค่ะ กลับบ้านค่ะ เท่าไหร่นะคะ 170จ่ายเงินแป๊บ นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มก็ ค่ะ ร้านก็ ช่วงนี้ร้านแต่ละร้านก็จะแต่งด้วย ธีมคริสต์มาส นั่งได้ปะนั่งได้ไหม นี่ทำนองนี้ ร้านไม่ใหญ่นะ โอเคตอนนี้เราก็ได้แฮมชีสแล้ว จะกินให้ดู เอ้ยไม่ใช่แฮมชีส แค่ครัวซองดีวะ เออ ไม่อยากจับเลย แบบ มันเปื้อนมือ นี่ หน้าตาครัวซอง ก็จะแบบนี้ โอ้โหดูดิ ทำไมเป็นเนยอ่ะ เห็นปะเนี่ย คือที่นี่เขาจะอบแบบกรอบๆนะ จากคลิปที่เราทำครัวซองเราเลยแบบชื่นชมครัวซองมาก อ่ะ ดูเนยเดี๋ยว มันหอมเนยมากๆอร่อยกว่าที่เคยกินดีกว่า หรือว่าหิวข้าวอ่ะ อร่อยมากอ่ะ เหมือนขึ้นสวรรค์เหมือนขึ้นสวรรค์เลยจริงๆอ่ะ อร่อยอ่ะ ซื้อ2อันอีกอันหนึ่งจะไปฝากเพื่อนวันนี้เข้าไปหาเพื่อน อร่อยฮะ ดูชั้นครัวซอง เห็นไหม ไม่โฟกัสหน้าเราได้ไหม โฟกัสครัวซองเดี๋ยวลูก กล้องบ้าไม่โฟกัสครัวซอง นี่โฟกัสครัวซองแล้ว อร่อยสุดๆ เราก็ไม่โฟกัสหน้าเรา อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆงั้นเอามาครัวซองเลยเหรอ อ๋อสำหรับใครที่ชื่นชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัว ลาไปก่อนแล้ว ไปกินครัวซองแล้ว เดี๋ยวจะไปสวนดอกไม้ไปถ่ายรูปต่อ เดี๋ยวก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ ได้ยินไหมอ่ะ บ๊ายบายค่ะ